เราต้องหาที่ โป้งคนเดียวจริงนะ
ใช่
จะบอกว่าหาที่
ไม่ใช่น้องดาวอย่าไปดึงน้องดาวมาเป็นพวก
นี่เป็นคัน UL นะครับ ของ Hearty Rise นะครับ
น้องดาวไม่ได้
คันนี้สเปค 48 คัน Evolution เอามาลอง test กระพงดูกระพงน่าไซส์ประมาณสัก 3-4 โลครับ
ยกเลย
ไหลเลยนะ อันนั้นอาจจะหัก
ยกเลยหมูงัดเลยงัดอีก
มันเกินองศาเลย
ยกเลยนั่นน่ะ
อุ้ยน่ากลัวเว้ย นี่มันเกิน4 โลนะเว้ย
gripper หมู